ดึงบริแบบหมุนหมุนให้พี่พีเถื่อนนี่ ใช้หัวใหญ่แล้วกัน เออ อย่างแน่นๆเลย หัวใหญ่
มันก็ได้แต่แกไม่ได้
แล้วก็ใช้
เปิดหนึ่งออกมา แกบ้า
แกบ้า แกบ้าฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ไม่พอ
ที่เปลือยคือใคร
มันเป็นเหมือนที่เหมือน
มันที่เหมือนฤาษีแต่เขาไม่ใส่เสื้อผ้า
เห็นแล้วค่ะ
ตลกนะ จริง
คนเขาก็จะดึงไปทางนี้ พี่พี่จะดึงไปทางนู้นทำไม คนที่มันเล่นตลกจริงๆเลย หรือว่าคน
ไหนอะ
เฮ้ยแต่ฝั่งนี้เลยเหรอเฮ้ยอย่าดึงแบบนั้นสิ
ออกเหรอ อ๋อ ทำไมโอ้โอ้โอ้
มันสะบัดกันไม่อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งสะบัดเฮ้ยสะบัดก่อนดึงออกไปดึงออกไปดึงออกไปให้ตึงนะ สะบัดก่อน มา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 
พ่อรักหนูนะ
ไม่ปล่อยก่อน
ใหญ่ อืม
เฮ้ย อย่า
อืม
ตั้งหลักสองสาม กิ้งกุ้งกัง
ได้ได้
สามหากึ่ง อีกู
สองสาม
กิ้งกุ้งกัง
ได้ได้
สามหากึ่ง อีกู
อย่าบ้าเลย
พอแล้วพอลี
พี่พี่จะบ้องไปแล้วมั้ง
พอลีพอแล้ว
พี่พี่จะบ้องไปแล้วมั้ง
บริพอแล้วพอแล้วมันมันมันสะบัดทำไม มันมันมันไปฝั่งนู้น
เก่งไปมุมนั้นอีก
สี่เปลือย
สี่เปลือย
อ่ะสี่เปลือยเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้โยนไปตรงนี้
มันจะได้หรือ
ก็ปล่อยดิ โยนเลย
พี่อยากให้อยู่จะแบบ
หนูจะอยากอยากพ่อด้วย แต่ทำไมพ่ออยากเลี้ยงหนูอยู่ยา
แล้วทำไมพ่อจะไม่รักหนูล่ะ
ก็เพราะว่าพ่อรักหนูไง
ครับอย่างนั้น
พ่อ
ครับอย่างนั้นมันก็เบื่อได้สิ
พ่อ
มันจะบอกเขาว่าเอง